นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกราบขอบพระคุณครับ นะไม่ชอบผมไม่ชอบสว แล้วก็ไม่ชอบไอ้สวตัวตึงทั้งหลายที่มันแบบ นะชอบเสือกวิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกล นะผมไม่ชอบชอบไอ้สวพวกนี้ ผมก็เรียกไอ้สวพวกนี้ว่าไอ้สวขยะนะครับเสียผู้เสียคนเลยดับสวโดนด่าไล่ ไล่เสียหมาเสียคนเลย โอ้ ถ้าผมโดนด่าแบบนั้นเนี่ยผมก็ต้องเอาปีนหัวโดนด่าจน ยับ หมอพรทิพย์ตะเพิดเลย หมอพรทิพย์นี่ครับไปกินอาหารไปร้านซูชิที่ไอร์แลนด์ ไปดูแสงเหนือนะ ก็โดนเชฟ นะเป็นกระเทยนะ สาวประเภทสองหรือไงเขาเรียกอะไรกระเทยไง ไล่ออกจากร้านค้าเหมือนหมูเหมือนหมาเลย นะโดนไล่ออกจากร้านอาหารเหมือนหมูเหมือนหมาเลยอ่ะเสียหมาเสียผู้เสียคนเลยครับผมดูในในคลิป โอ้ยแกบอก get out get out get out โอ้แกด่านะ ด่านี่เสียหมาเลย นะ นะครับเสียผู้เสียคนเลยดับสวโดนด่าไล่ ไล่เสียหมาเสียคนเลย โอ้ ถ้าผมโดนด่าแบบนั้นเนี่ยผมก็ต้องเอาปีนหัวโดนด่าจน ยับ ตะเพิดเลยโอ้โห นะ เชฟคนนี้เนี่ยแกก็ปากอย่างว่าเป็นกระเทยด้วยนะ ด่ายับ get out get out นะนะครับ เออนะมันก็เป็นปรากฏการณ์นะครับ นะใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็แสดงความคิดเห็นนะผมสบายๆนะ นะส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ชอบสวนะ นะผมไม่ชอบสว นะพรทิพย์เนี่ยผมก็ไม่ชอบ นะไม่ชอบผมไม่ชอบสว แล้วก็ไม่ชอบไอ้สวตัวตึงทั้งหลายที่มันแบบ นะชอบเสือกวิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกล นะผมไม่ชอบชอบไอ้สวพวกนี้ ผมก็เรียกไอ้สวพวกนี้ไอ้สวขยะสวะ คือผมมองว่าไอ้สวบางคนบางท่านเนี่ยแม่งไร้ค่าไร้ประโยชน์ วันๆแม่งไปทำหาให้สัมภาษณ์สื่อ กูไม่เอาพิธากูไม่เอาก้าวไกล กูจะเลือกพ่อกูอย่างเดียว แล้วแต่ว่าพ่อกูสั่งอะไรกูก็จะเลือกอย่างนั้นพ่อกูคือประยุทธ์กับประวิตรเป็นคนแต่งตั้งกูมาเชื่อแต่พ่อกู นะสวของประยุทธ์กับของ ของประวิตร แม่งไม่ได้เห็นหัวประชาชนคนพวกนี้ ผมเกลียดชิบหายเลยพวกสวสวัสดิ์บางคนนะแต่ผมไม่ได้บอกว่าแม่งชื่ออะไรนะ เหตุที่ไม่อยากจะพูดว่า มันชื่ออะไรเพราะเป็นเสนียดจังไรแก่ปาก นะ มันมีหน้าที่ต้องเป็นกลางทางการเมืองพวกสวเหล่านี้แต่มันก็แหกปากให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน วิจารณ์พรรคก้าวไกลวิจารณ์นโยบายวิจารณ์พิธาวิจารณ์หมออ๋อง ทั้งๆที่มันไม่ใช่เป็นอะไรหน้าที่ของพวกมึงเลยไอ้สวสวัสดิ์พวกเนี้ย มึงต้องเป็นกลางทางการเมืองไม่ใช่วันๆมึงเที่ยวไปวิจารณ์เพื่อไทยก้าวไกลหมออ๋องมึงมีอำนาจอะไรที่จะไปวิจารณ์เขามึงต้องเป็นกลาง นะมึงไม่ใช่สมาชิกพรรคลุงตู่พรรคลุงป้อม นะ มึงจะต้องไปทำตัวเป็นขี้ข้ารับใช้ เผด็จการหรือว่า คณะคอสชที่เขาจ้างเขาตั้งพวกมึงมานะพฤติกรรมถ้ามึงทำแบบนี้มันก็ไม่ต่างจากสวะหรือขยะ แต่ที่กูพูดเนี่ยกูก็ไม่ได้หมายถึงว่าพวกมึงชื่ออะไร เพราะกูไม่สนใจชื่อมึง นะเพราะหนึ่งมึงไม่ได้มาจากประชาชนมึงมาจากเผด็จการทหารที่มายึดอำนาจมายึดอำนาจมา มาจากไอ้พวกคอสชเขาที่มามึงก็พวกเดียวกันน่ะ แล้วมึงเข้ามามึงก็ทำหน้าที่คอยเลียแข้งเลียขาเลียไข่เผด็จการ แต่แดกภาษีประชาชนพวกมึง นะ แล้ววันๆมึงก็ขัดขวางกระบวนการยุติธรรมขัดขวางต่างๆคืออย่างนี้ผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนนะครับ ผมจัดรายการทุกวันเนี่ยผมต้องการเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชน ใครจะด่าจะทอจะว่าอะไรผมผมไม่สนใจหรอกเรื่องของมึง นะใครชอบก็เข้ามาใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเพราะการอยู่ในโซเชียลแม่งมีทั้งคนรักและคนเกลียด คนรักก็มีคนเกลียดก็มีก็ธรรมดาก็ใครไม่ชอบกูก็ไม่เป็นไรกูก็ไม่ได้ว่าอะไร นะเออแต่กูก็ชอบพรรคก้าวไกลถามว่าผมรังเกียจพรรคเพื่อไทยไหมฮะ ทักษิณในอดีตก็เป็นคนเก่งแต่ตอนหลังก็มีคดีทุจริตนั่นหนีคดีผมไม่ชอบครับ นะ ทำผิดแล้วหนีคดีต้องสู้คดีครับ นะหนีคดีผมไม่ชอบกลับมาก็ไปติดคุกอีกไปนอนโรงพยาบาลอันนี้ผมก็ไม่ชอบแต่ถามว่าก่อนที่ชอบไหมชอบนโยบายสามสิบบาทไม่ชอบแต่พอมีเรื่องทุจริตแล้วหนีคดีเนี่ยกูไม่ชอบ นะผมเคยสนับสนุนนะ แต่พอหนีคดีมีมีคดีทุจริตแล้วหนีคดีไม่ยอมติดคุกกลับมาก็ไปนอนโรงพยาบาลอย่างเงี้ยผมไม่ชอบผมมองว่าเอาเปรียบคนอื่นเขา ทำผิดก็มาอยู่ในคุกไม่ใช่นอนโรงพยาบาลอันนี้ด้วยความเคารพเลยว่ากูไม่เห็นด้วย นะเพราะว่าทักษิณในอดีตก็พูดแล้วความเหลื่อมล้ำความเหลื่อมล้ำนะทำไปทำมาแล้ว ตัวคุณทักษิณเนี่ย เป็นตัวที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำเพราะหนึ่งรวยสองมีเงินมีพรรคมีพวกมีการเมืองมีอิทธิพลสุดท้ายคุณทำผิดแล้วไม่ติดคุกคุณเคยพูดเสมอว่า คุกมีไว้ขังคนจนคนรวยไม่ติดคุกเพราะมีเงินมีอำนาจวาสนาสุดท้ายสิ่งที่คุณพูดคุณทำหมด กลายเป็นว่าคุณเป็นต้นเหตุความเหลื่อมล้ำเพราะคุณมีเงิน มีอำนาจมีอะไรคุณไม่ติดคุกอันนี้ก็เป็นแบบอย่างที่ไม่ดี อันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะด้วยความเคารพนะแต่สิ่งที่คุณทักษิณทำดีว่าไป แยกแยะ รัฐบาลเศรษฐาผมก็ไม่ได้ไม่ได้เกลียดชังอะไรนะครับคุณเศรษฐาก็เป็นคนเก่งเป็นนักธุรกิจ แต่ต้องไม่โกง ต้องไม่โกงเข้ามาแล้วต้องไม่โกง ผมนะครับทุกวันนี้ก็ติดตามการทำงานของพรรคเพื่อไทยนะผมไม่ได้ด่าเพื่อไทยนะฟังดีๆนะเพราะฉะนั้นใครเป็น เอฟ ซี เพื่อไทยอย่าเข้ามาด่าผมเลยเพราะถ้าคุณด่าผมมาก เท่ากับว่าคุณเนี่ย ไม่ต้องการให้ ผมเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทยทั้งๆที่พรรคเพื่อไทยบอกว่าเป็นนายกของประชาชน ต้องฟังคนเห็นต่างอย่างผมทุกวันนี้ผมติดตามนายกเมื่อไหร่หนึ่งหมื่นจะแจกทีครับ ผมจะติดตามให้นะครับจะพูดทุกวันนะจนกว่าจนกว่าเศรษฐากับ ทักษิณเอาเงินมาแจกประชาชนหนึ่งหมื่นบาทเพราะคุณไปหาเสียงไว้ คุณไปหาเสียงไว้เนี่ยผมพูดทุกวันนะครับรีบไปหาเงินมาแจกประชาชน เพราะคุณไปบอกเขาจะแจกหนึ่งหมื่นเขาเลยเลือกคุณเข้ามาในสภา จริงไหมครับ คุณรีบไปหาเงินมาแจกผมจะตามให้พี่น้องประชาชนทุกวันผมไม่ได้ไปด่าเศรษฐาอะไรนะครับ แต่ผม ถามทุกวันเมื่อไหร่จะมาแจก และการเอาเงินมาแจกเนี่ยต้องคุยกับแบงก์ชาติ คุยกับธนาคารเอกชนอะไรต่างๆคุยกับนักเศรษฐศาสตร์ ว่า ควรจะแจกทุกคนหรือไม่หรือแจกเฉพาะคนยากจนหรือคนที่เขาเปราะบาง นะคนชั้นกลางคนมีเงินไม่ต้องมาแจกหรอกอย่างผมนี่ไม่ต้องมาแจกผม ผมไม่ใช่คนจน แต่ไม่ใช่คนรวยแต่เขาเรียกว่าคนชั้นกลางไม่ต้องแจกกูเพราะกูไม่เดือดร้อน แจกเงินมาให้กูกูก็ไม่ได้เอาไปใช้เพราะอะไรเพราะกูไม่มีความจำเป็นต้องใช้เขาต้องการให้แจกแล้วเอาเงินไปใช้แต่ผมเนี่ยคุณให้ผมก็หมื่น ผมก็เก็บใส่ธนาคารเพราะว่าผมมีฐานะทางการเงินพอสมควรเงินก็ไม่ได้หมุนหาอะไรก็อยู่ในบัญชีกูเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมาแจกกู นะแทนที่ เศรษฐาเนี่ยหรือเพื่อไทยจะแจกคนละหมื่นทุกคนเนี่ยแจกแม่งไปเลยคนละแสนหรือคนละล้านคนยากคนจนเยอะแยะไปชนบทอีสงอีสานนะแจกไปคนละแสนคนละห้าแสนไปเลยไม่ต้องมาแจกคนอย่างผม นะครับเอาเฉพาะคนที่เขาเดือดร้อนเหมือนเวลาเราจะช่วยเหลือใครเนี่ย เราต้องช่วยเหลือเฉพาะคนที่เขาเดือดร้อนไม่ใช่แบบไปหาเขาเป็นเศรษฐีแล้วเขารวยแล้วมาช่วย เหมือนผมเนี่ย ไม่ต้องมาช่วยผมหรอกสวัสดิการของรัฐเลยนะพูดตรงๆว่ากูไม่อยากได้ นะเพราะอะไรเพราะว่าเวลาผมเจ็บป่วยก็ไปโรงพยาบาลเอกชน มีประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุประกันการเดินทางไปต่างประเทศก็ประกันต้องไม่รู้กี่ตัวประกันเครื่องเอ่อเครื่องบินก็มีประกันประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุประกันเยอะตายทีก็ได้ตั้งหลายสิบล้าน เจ็บป่วยก็มีเงินนะคนที่เขาอ่าไม่จำเป็นต้องช่วยเหลือก็ไม่ต้องเอาเงินไปหว่านเขานะเงินก็ไม่ใช่ของเศรษฐาหรือของทักษิณ เงินก็ไม่ใช่ของพรรคเพื่อไทยไม่ใช่ไปกู้เงินแล้วเที่ยวไปหว่านไปเรื่อย ก็หวังว่าเงินพวกนี้จะใช้ในการหาเสียงในการเลือกตั้งครั้งหน้าอันนี้ผมไม่เห็นด้วยคุณแจกเฉพาะคนที่เดือดร้อนจริงไหมครับพี่น้อง นะแจกเฉพาะคนเดือดร้อน เราอยากเป็นรัฐสวัสดิการแต่เราเป็นประเทศที่ยากจนแต่เสือกจะโอ้โหจะแจกเงินแจกอะไรทั้งๆยากจนแต่ไปกู้เขามาแจกอันนี้ผมไม่เห็นด้วยแจกเฉพาะคนจน คนเดือดร้อน อันนี้คือเสียงสะท้อนจาก ผมไม่ได้ว่าอะไรคุณเศรษฐาถามว่าคุณเศรษฐาเป็นคนเก่งไม่เก่ง ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากจะติดตามนะครับก็คือเรื่องนโยบายการท่องเที่ยวเพราะประเทศไทยเนี่ย การที่จะฟื้นตัวได้ก็คือการท่องเที่ยวอย่างอื่นก็ลำบาก การท่องเที่ยว นะครับทำอย่างไรให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยเยอะๆนโยบายเศรษฐาในการฟรีวีซ่าเนี่ยอันนี้เอาโอเคด้วย ผมคุยกับนักธุรกิจตอนที่ผมไปเที่ยวอังกฤษมีนักธุรกิจตั้งหลายสิบคน เขาก็บอกว่าการท่องเที่ยวเนี่ย ฟรีวีซ่าของเศรษฐาเนี่ยดีอันนี้ผมชมเลยนะดีนะแต่คุณต้องระมัดระวัง อย่าให้พวกจีนเทาฝรั่งเทา นะหรือนักท่องเที่ยวสายโจรเนี่ยเข้าประเทศไทยเยอะ เดี๋ยวมันก็เข้ามาแบบ นะจีนเทาฝรั่งเทา นะค้ายาเสพติด นะ ฟอกเงินพนันออนไลน์ เต็มไปหมดทั้งบ้านฉ้อโกงประชาชนคอลเซ็นเตอร์คุณต้องระมัดระวัง อย่าให้โจรเข้ามาหรือเข้ามาต้องมีวิธีการในการติดตามจับกุมดำเนินคดี นโยบายฟรีวีซ่าแล้วให้นักท่องเที่ยวจีนนะคาซัคสถานอะไรเนี่ยเข้าประเทศเป็นเรื่องที่ดีนะครับอันนี้ผมชมนโยบายของคุณเศรษฐา นะ บางคนบอกเออเดชาหามึงมานั่งด่าเพื่อไทยอย่างเดียวไม่ใช่กูไม่ได้ด่าอันไหนแม่งดีกูก็ชมแต่แม่งไม่มีอะไรดีเลยกูจะมาชมตรงไหนนะเนี่ยนโยบายเงี้ยดี การที่คุณเศรษฐาลงภูเก็ตบ่อยๆก็ดีถึงแม้ไม่มีกันไม่มีใครเลือกแต่ ภูเก็ตเป็นจังหวัดที่มี <coughs> ศักยภาพสูง โดยเฉพาะเรื่องท่องเที่ยวเศรษฐาไปที่นี่บ่อยๆดีครับ เห็นด้วยครับ นะครับประเด็นที่สองผมก็อยากให้คุณเศรษฐาเนี่ยเป็นตัวของตัวเอง นะไม่อยากให้คุณเศรษฐาเนี่ยถูกมองว่า เป็นหุ่นเชิดของทักษิณหรือโทนี่ เวลาจะพูดจะคิดอะไรเนี่ยมันให้มันมีภาวะผู้นำอันนี้สำคัญเพราะว่าคุณเศรษฐาเนี่ยเป็นคนเก่งแต่ไม่อยากให้คุณเศรษฐาเนี่ยถูกมองว่าเป็นหุ่นเชิดของทักษิณอันนี้คือสิ่งที่ในฐานะพี่น้องประชาชนคนหนึ่งผมเชื่อว่าคุณเศรษฐามีดี เป็นคนเก่งถ้าไม่เก่งจะบริหารธุรกิจเป็นหมื่นเป็นแสนล้านแสนสิริได้ไงผมเชื่ออย่างนั้น เพราะฉะนั้นคุณเศรษฐาต้องเป็นตัวของตัวเอง นะครับอย่าไปฟังอะไรคำบงการจากโทนี่หรือทักษิณ นะครับจุกรูจุกรูอันนี้ก็ฝากไว้ อันนี้คือเรื่องการบ้านการเมืองที่เรียนให้ ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับนะก็ นะ ก็เรียน